มันเริ่มจากผลปีศาจ1 2 3เลือกอะไร
เอาหนึ่ง
1เหรอโอ้เลือกได้ดี
นี่
ถัดมาหมวก1 2 3เลือกอะไร
เอาหนึ่ง
1แล้วเหรอโอเคใช้ได้ใช้ได้แล้วถ้าเป็นชุดล่ะ1 2 3เลือกอะไร
เอาหนึ่ง
เฮ้ย1อีกแล้วโอ้โหไม่เปลี่ยนเลยโอเคแล้วถ้าเป็นกางเกงล่ะ1
<chuckles>
2 3เลือกอะไร
เอาสาม
3โอเค
อืม
ถัดมารองเท้า1 2 3เลือกอะไร
เอาสองอ่ะ
2โอเคโอเคต่อมาอาหาร1 2 3เลือกอะไร
เอาหนึ่ง
1แล้วโอ้
นี่
แล้วถ้าเป็น monster 1 2 3เลือกอะไร
เอาสาม
3โอเคและสุดท้ายจำนวน1 2 3เลือกอะไร
เอาสองครับ
2อู้และนี่ของที่คุณค่าได้นี่อุ้ย้
ไหนอู
คุณคิดว่าจะชนะได้ไหม
สบาย
และนี่คือตัวที่คุณฟ้าต้องสู้ดี พร้อมแล้วก็ปึ๊บมาเลยด
โอี
ไปเลยตีมัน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 เอาไว้เอาไว้สู้อุ้ยมันยังยืด
ย อันนี้
โอ้โห นะพี่ก็ใหญ่เกิน